เทคนิคการพูดเพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้า ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใช้วาจาในการสร้างสรรค์ ทุกท่านครับ เทคนิคการพูดกับลูกค้านั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะแม้นเราไม่ได้อยู่บนหนเส้นทางแห่งการเป็นนักขายแบบเต็มตัวหรือเต็มที่ แต่ในทุกเรื่องราวที่เราได้ดำเนินชีวิตในบทบาทต่างๆนั้น ก็เปรียบเสมือนเป็นการค้าขาย ขายความรู้ ขายการควบคุม ขายผลิตภัณฑ์ ขายความคิดและอื่นๆอีกมากมาย แต่หากวันนี้ครับ ทุกท่านที่เป็นนักขายไม่ว่าจะวิชาชีพอะไรผลิตภัณฑ์ด้านใดก็แล้วแต่ ลองมารับฟังสิบแนวทางเทคนิคของการพูดที่ดีกับลูกค้ากันเถอะนะครับ การที่ลูกค้าเข้ามานั้นสิ่งแรกที่ควรมีเสมอข้อแรกคือทักทายสุภาพ มารยาทเพียบพร้อม ผู้คนมากมายนั้นมักตัดสินมนุษย์จากกิริยามารยาทที่มองเห็นและเมื่อเจอเจอกับการทักทายที่สุภาพย่อมเป็นด่านแรกที่สร้างความรู้สึกดีได้ สอง อ่อนน้อมเข้าหาภาษากายเด่นชัด ไม่มีใครหรอกครับที่ชอบความก้าวร้าว ยิ่งมีภาษากายที่ชัดเจนที่พร้อมจะให้บริการแล้วแล้วก็ยิ่งสร้างความประทับใจ สาม เปิดใจเป็นใจเย็นรับฟังไม่สวนกลับเร็ว เปิดใจเป็นนั่นก็คือการค้นหาความต้องการสร้างความพึงพอใจเป็นพวกเดียวกับลูกค้า ใจเย็นก็คือการที่เรารับฟังให้มาก มีรอยยิ้มดวงตาเป็นประกายพร้อมให้บริการ การไม่สวนกลับเร็วเป็นสำคัญมาก มีนักขายมากมายตกม้าตายเพราะสวนกลับเร็ว หวังต้องการจะเอาชนะเรื่องข้อเท็จจริง แต่ไม่ได้ความประทับใจกลับมาจากลูกค้าเลยครับ สี่ เปลี่ยนการโต้แย้งเป็นการชี้แจง มีผู้คนมากมายยึดถือความถูกต้องเป็นหลักจนเกินไป จึงกลายเป็นการโต้แย้ง แต่ถ้าหากว่าเราชี้แจงย่อมเกิดความเข้าใจ ห้า ครับเปลี่ยนการแก้ตัวเป็นการแก้ไข มีนักขายมากมายมักชอบแก้ตัวเพื่อให้ตัวเองนั้นหลุดหลุดพ้นหรือหลุดรอด ซึ่งถือว่าเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นแก้ไขย่อมดีกว่าแก้ตัวแน่นอน หก เปลี่ยนการอยากได้เป็นต้องการให้ มีนักขายมากมายอยากจะได้อยากจะขายให้ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนความคิดวิธีการเป็นต้องการจะให้บริการให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพย่อมดีกว่า เจ็ด เปลี่ยนการพูดให้ฟังเป็นพูดให้คิด มีนักขายหลายคนเจื้อยแจ้วประดุจดังนักนกขุนทอง ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกอึดอัดและหาวเลย แต่ถ้าหากว่าเราสามารถเสกสรรวาจาให้พูดแล้วเกิดความคิดขึ้น ย่อมมีผลลัพธ์ในทางบวกครับ แปด ใช้คำถามที่สร้างสรรค์อยู่เสมอ เพราะคำถามที่ดีจะนำพาไปสู่การตัดสินใจ เก้า มีน้ำเสียงกล่าวขอบคุณได้งดงาม ไม่กระชาก ไม่ห้วน สิบ ครับ สร้างความสุขใจให้ลูกค้าผ่านวาจาของเรา ทุกๆท่านครับ คำพูดที่ดีนั้นเปรียบเสมือนเป็นใบเบิกทางสู่ทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนแผ่นดิน และนี่คือเทคนิคการพูดเพื่อสร้างความผูกพันกับลูกค้า